สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีฟุตบอล เอมิเรตส์คัพนะครับแข่งขันในเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอชมเกมนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมา 2 นัดล่าสุดที่มีการอุ่นเครื่องแบบจะใช้ข้ออ้างว่านักเตะยังไม่พร้อมร่างกายยังไม่สมบูรณ์ก็คงจะพูดได้ไม่เต็มปากนักเพราะว่าก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลก็ไปเก็บตัวเรียกความฟิตอยู่ที่สเปน 5 วันนะครับก่อนที่จะเดินทางไปอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่สิงคโปร์ 2 นัดซึ่งก็เอาชนะเอซีมิลานไปได้1-0 ตามด้วยเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้3-2 ซึ่งในนัดนั้นก็โดนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดออกนำไปก่อนด้วยนะครับแล้วก็มาเอาชนะได้จากจุดโทษซึ่งแม็กซ์ดาวแมนเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นนะครับเป็นคนเรียกจุดโทษมาติโนเดกาดสังหารเข้าไปส่วนเกมที่ 3 นะครับซึ่งอาร์เซนอลไปเล่นปรีซีซั่นที่ฮ่องกงก็ปรากฏว่าพลิกล็อกนะครับแพ้ให้กับท็อตแนมสเปอร์ไป0-1 และการกลับมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมในการเจอกับเบียเรียลซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องก่อนที่จะเล่นเอมิเรตส์คัพในค่ำคืนนี้เนี่ยอาร์เตต้าก็ดันจัดตัวแบบกล้ากล้ากลัวกลัวนะครับส่วนตัวมองว่าเขากล้ากล้ากลัวกลัวกลัวว่าถ้าหากว่าแพ้เบียเรียลขึ้นมาเนี่ยก็จะโดนแฟนบอลถล่มเอาได้แต่ว่าพอจัดตัวแบบนั้นลงไปแล้วทีมแพ้เนี่ยมันก็ยังพอมีข้ออ้างให้เขาได้อธิบายกับสื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอลนะครับอย่างน้อยที่สุดมาติโนเดกาดแล้วก็วิกเตอร์เยโกเรสยังไม่ได้ลงเล่นพร้อมกันอย่างจริงๆจังๆเอาละในเกมกับเบียเรียลอาร์เซนอลก็แพ้ไป3-2 แบบที่โดนนำไปก่อนถึง3-1 ด้วยและลูกที่ 2 ที่อาร์เซนอลได้มาก็มาจากจุดโทษ ไม่ใช่จังหวะ open play ซึ่งก็น่าจะสร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนมากแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาว่าในเกมที่จะต้องเจอกับแอตแลนติกบิลเบาในเอมิเรตส์คัพจะเป็นเกมที่อาร์เตต้าเนี่ยจริงจังสักทีแล้วก็เลิกหาข้ออ้างนี่นั่นโน่นนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องโดนตำหนิในส่วนของความพ่ายแพ้ของทีมได้เต็มปากมากนัก โดยเฉพาะคู่แข่งอย่างแอตเลติกบิลเบาที่แม้จะทำผลงานได้ดีในฤดูกาล 2023-2024 จบในอันดับที่ 4 ของลาลีกาสเปนแล้วก็คว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้านะครับซึ่ง พวกเขาก็มีนักเตะคนสำคัญอย่างอูไนซิมอนผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติสเปนนิโก้วิลเลียมส์อดีตนักเตะเป้าหมายอันดับที่ 1 ในตำแหน่งริมเส้นด้านซ้ายของอาร์เซนอลแต่นักเตะก็เลือกที่จะต่อสัญญากับสโมสรออกไปนะครับซึ่งแอตเลติกบิลเบาก็เป็นทีมที่มีชื่อเรื่องของการใช้ผู้เล่นเชื้อสายบาสซึ่งบิลเบาเนี่ยก็อยู่ในแคว้นบาสของสเปนนอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีนักเตะที่น่าสนใจอย่างออยฮันซานเซตซึ่งเป็นมิดฟิลด์ที่สามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำให้กับพวกเขาในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่ายังไงก็ตามแอตเลติกบิลเบาอุ่นเครื่องในช่วง pre-season ออกมาไม่ดีเลยนะครับผลงานการอุ่นเครื่อง 6 นัดเนี่ยพวกเขาเอาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับซึ่งเป็นการเอาชนะพอนเฟราดิน่า1-0 ในวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ 3 วันต่อมาก็บุกไปแพ้อาลาเบส0-1 นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในช่วงแรกนะแต่ก็อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมกันสักเท่าไหร่นะต่อมาแต่ว่ายังไงก็ตามทีมอื่นก็น่าจะยังไม่พร้อมเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะใช้ข้ออ้างเรื่องของนักเตะร่างกายไม่พร้อมทีมไม่สมบูรณ์ทุกทีมที่อุ่นเครื่องในช่วงแรกๆก็จะมีสถานการณ์ในลักษณะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะใช้เป็นข้ออ้างไม่ได้นะต่อมาเล่นเกมอุ่นเครื่องด้วยการบุกไปเยือน PSV Eindhoven นะครับก็แพ้มา1-2 2 นัดล่าสุดซึ่งจริงๆจะนับนัดเดียวก็ได้นะเพราะว่าการเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะเป็นการแบ่งทีมออกเป็น2ชุดแล้วก็แข่งขันกันโดยชุดแรกที่แพ้ไป1-4เนี่ยก็จะเป็นทีมชุดเยาวชนกับตัวสำรองซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับผลการแข่งขันตรงนั้นมากนักแต่ว่าในนัดที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูล2-3เนี่ยลิเวอร์พูลใช้ผู้เล่นตัวจริงนะครับอุดมไปด้วยบรรดาแข้งดังนักเตะใหม่นักเตะเก่า full team ในขณะที่แอตเลติกบิลเบาก็มีนักเตะคนสำคัญทั้งอูไนซิมอนนิโก้วิลเลียมส์แล้วก็ออยฮันซันเซตซึ่งก็ไม่สามารถจะเก็บผลการแข่งขันที่พวกเขาต้องการได้นะครับนัดนี้ต้องมาเจอกับอาร์เซนอลซึ่งสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีกว่าแอตเลติกบิลเบามากนักนะครับแพ้มาใน2นัดล่าสุดที่ทีมเริ่มจะมีความจริงจังมากขึ้นถึงแม้ว่าจะยังไม่ full team อาร์เตต้ายังไม่ได้จัดตัวแบบเต็มสูบแต่เชื่อว่าในค่ำคืนนี้กับแอตเลติกบิลเบานะอาร์เตต้าจะอย่างน้อยที่สุดในครึ่งใดครึ่งหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าเราจะได้เห็นนักเตะชุด full team ลงเล่นเอมิเรตส์คัพและก็เชื่อว่าอาร์เซนอลจะไม่ยอมยกถ้วยเอมิเรตส์คัพให้กับแอตเลติกบิลเบานะครับดีไม่ดีเราจะได้เห็นชุด11ผู้เล่นตัวจริงที่อาร์เตต้าเตรียมเอาไว้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์หน้าด้วยพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ มีเรื่องใหญ่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปคว้าตัวเบนจามินเชสโกมาจากอาร์เบไลป์ซิกได้สำเร็จนะครับฟาบริซิโอโรมาโนก็ here we go ไปเรียบร้อย คราวนี้เนี่ยก็บันเทิงเลยทีเดียว เปิดฤดูกาลมาอดีตเป้าหมายอันดับ top ของอาร์เซนอลทั้งเบนจามินเชสโกวิกเตอร์เกียโกเรสได้เจอกันในนัดแรกของการเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ ลีกก็อาจจะสร้างความกดดันเล็กๆน้อยๆให้กับวิกเตอร์เยโกเรสได้เหมือนกันนะถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มได้เข้าตาในนัดที่จะต้องเจอกับแอตเลติกบิลเบาในค่ำคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เอาใจช่วยวิกเตอร์เยโกเรสนะครับหวังว่ามิเกลเรต้าเนี่ยจะจัดมาตินโอเดกาดแล้วก็เดเคนไรส์รวมถึงมาตินซูบิเมนดี้เนี่ยลงไปเล่นตั้งแต่นาทีแรกร่วมกับบุกโยซาก้าหรือจะเป็นแม็กซ์ดาวแมนก็ได้นะครับแต่ว่าทางฝั่งริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยส่วนตัวอยากให้มิเกลเรต้าลองใช้โนนี่มาดูเอเก้หรือไม่ก็แม็กซ์ดาวแมนหรืออย่างแย่ที่สุดก็เป็นทอสซานะครับซึ่งน่าจะหายจากการบาดเจ็บที่ได้รับมาจากเกมแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป0-1 แต่เกรงว่ามิเกลเรต้าจะยังให้โอกาสมาร์ติเนลลี่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับก็เอาใจช่วยนักเตะอาร์เซนอลทุกคนนะครับแม้แต่มาร์ติเนลลี่ในวันที่ดีของเขาเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่อันตรายแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาในช่วง pre-season เรายังไม่เห็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่คนนั้นนะยังเห็นคนที่เล่นกับอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็เกรงว่าทีมจะยังแก้ปัญหาเดิมๆไม่ได้นะครับที่เกมรุกฝั่งขวาได้ซ้ายตายเรียบโจมตีเมื่อไหร่เผลอๆจะเสียบอลแล้วก็โดนโต้กลับพูดถึงการเสียบอลแล้วโดนโต้กลับนะครับแม้แต่แม็กซ์ดาวแมนเองที่พยายามจะพาบอลลากตะลุยไปฝั่งขวาเนี่ยก็มีหลายจังหวะที่เขาไป โดนผู้เล่นฝั่งตรงข้ามดักบอลเอาไว้ได้แล้วก็ใช้จังหวะนั้นโต้กลับเร็วซึ่งก็หวังว่ามิเกลเรต้าจะมองเห็นจุดอ่อนตรงนี้ของอาร์เซนอลเอาล่ะในค่ำคืนนี้ด้วยความจริงจังของอาร์เซนอลที่จะรักษาถ้วยแชมป์เอมิเรตส์คัพซึ่งก็ถือว่าเป็นถ้วยแห่งศักดิ์ศรีของอาร์เซนอลเหมือนกันแล้วก็จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับอาร์เซนอลก็เชื่อว่ามิเกลเรต้าจะจัดตัวเต็มสูบและเราน่าจะถล่มแอตแลนติกบิลเบาผู้มาเยือนเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับสกอร์ที่คาดว่าจะเป็นนะครับเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเอาชนะแอตแลนติกบิลเบาไปได้3-1เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้สักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ